ก็ตามที่พวกเราทุกคนทราบกันนะคะว่าหลังจากที่เคียมรันกับเฟอร์รารี่เจอกันไปในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นผ่านไปไม่ถึง สอง เดือนนะคะ ทาง ONE Championship เนี่ยก็ออกมาโพสต์ว่าเคียมรันเนี่ยถูกแบน หนึ่ง ปี และเฟอร์รารี่เนี่ยถูกแบน สาม เดือนเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยตรวจพบสารกระตุ้นค่ะ ซึ่งทางด้านเคียมรันเนี่ยนะคะ ก็ตรวจพบสารกระตุ้น สาม ตัวด้วยกันค่ะทุกคน ก็จะมีดรอสทานโนโลนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสเตียรอยด์ด้วยนะ แล้วก็จะมีโมดาฟินิลกับเมลโดเนียมค่ะทุกคน และเคยตรวจพบมาก่อนหน้านี้ด้วย สอง ครั้งในมวยสมัครเล่น และครั้งนี้ก็อีกครั้งในมวยอาชีพค่ะ และตอนนี้พวกเราก็ต้องมาตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่าแล้วหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นในครั้งต่อไป ไฟท์ที่ทำให้เคียมรันถูกแบนก็คือตอนที่เจอกับเฟอร์รารี่แฟร์เท็กใช่ไหมคะ และในไฟท์นั้นเนี่ยเคียมรันเนี่ยชนะด้วยการน็อกเอาท์เฟอร์รารี่แฟร์เท็กแต่หลังจากนั้นตรวจพบสารกระตุ้น และผลการแข่งขันนะคะ จากที่เป็นการชนะด้วยการน็อกเอาท์เป็นไม่มีผลการแข่งขันแทนค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เคสที่เขาชนะด้วยคะแนนนะคะทุกคน แต่มันจบลงด้วยการที่เขาเนี่ยทำให้เฟอร์รารี่เจ็บตัวจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาชนะด้วยการน็อกเอาท์ และพวกเราทุกๆคนก็รู้กันนะคะว่าการถูกน็อกเนี่ยมันทำให้เกิดการบาดเจ็บที่สมองด้วย และตามที่เรารู้กันนะคะ สารกระตุ้นที่เคียมรันถูกตรวจพบเนี่ยมันเป็นสารที่ทำให้แข็งแรง อึดถึกทน ทำให้ว่องไวกระฉับกระเฉง รวมๆแล้วคือทำให้ฟอร์มการชกของเขาเนี่ยจะดีขึ้นค่ะ และในไฟท์นั้นเนี่ยเฟอร์รารี่เองก็ตรวจพบสารกระตุ้นเหมือนกันค่ะ ก็จะมีเฮปทามิโนกับออกโทดรินค่ะ เฟอร์รารี่ก็ถูกแบนเหมือนกันแต่ถูกแบนเพียงแค่ สาม เดือนค่ะ เพราะสารที่เฟอร์รารี่ใช้นะคะไม่ใช่สารสเตียรอยด์และออกฤทธิ์น้อยกว่ามาก และการตรวจพบสารกระตุ้นครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ นี่เป็นครั้งที่ สาม แล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะถ้าหลังจากนี้เคียมรันถูกตรวจพบสารกระตุ้นอีก ควรถูกแบนเหมือนเดิมไหม ถูกแบนหนึ่งปี หรือมากกว่านั้น หรือถูกแบนให้ออกจากวันไปเลย ตอนนี้แอดสงสัยอย่างหนึ่งนะคะ ว่าหลังจากนี้ทางวันจะตรวจเคียมรันยังไง ควรตรวจก่อนต่อยมวย หรือหลังต่อยมวย หรือก็สุ่มตรวจเหมือนที่ผ่านมา และแอดก็คิดว่าฟอร์มการชกของเคียมรันจากนี้นะคะ ไม่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ถ้าเราลองคิดกันสักนิดนะคะว่าทำไมเคียมรันถึงใช้สารตัวเดิมซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งๆที่รู้ว่าถ้าถูกสุ่มตรวจพบสารกระตุ้นเนี่ยอาจจะถูกแบนได้ แต่เขาก็เลือกที่จะใช้นั่นหมายความว่าสารกระตุ้นเหล่านั้นเนี่ยทำให้ฟอร์มการชกของเขามันดีขึ้นจริงๆ ดังนั้นถ้าหากเคียมรันกลับมาต่อสู้แล้วฟอร์มการชกของเขาเนี่ยเหมือนเดิม นั่นหมายความว่าเขาอาจจะยังใช้สารกระตุ้นเหล่านั้นอยู่ แต่ถ้ามันไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างเนี่ย เขาจะยังใช้สารเหล่านั้นไปเพื่ออะไร การถูกตรวจพบสารกระตุ้นครั้งนี้บอกเลยนะคะว่ามันส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของเคียมรันมากๆค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะ เขายังมีโอกาสที่จะกลับมาต่อสู้ได้ แต่ถ้าตรวจพบอีกรอบล่ะ จะถูกแบนกี่ปี แล้วเขายังจะกลับมาต่อสู้อีกครั้งได้ไหม และตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเคียมรันเนี่ยก็อายุประมาณ สามสิบ แล้ว ทุกๆคนคิดว่าที่ผ่านๆมาตั้งแต่เคียมรันเข้ามาต่อสู้ใน ONE เนี่ยเขาได้ใช้สารกระตุ้นเหล่านี้ไหม ยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ